โอเค สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็คือคลิปที่2ที่ถ่ายกับออม
แล้วเปลี่ยนสลับชุดอีกดีไหมจะได้ดูไม่ซ้ำ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ แบบนี้แหละ จะได้รู้ว่าแบบพูดวันเดียวกัน
เออ
<laughs> โอเค คือ สนามสอบนี้ก็คือสนามสอบgatpat นั่นเองค่ะทุกคน ก็จะมาเปิดคะแนนกันเลย สนามสอบนี้คะแนน GAT คือ GAT เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อัน คือมี GAT ตอนที่1กับตอนที่2 GAT ตอนที่1เนี่ยคือ GAT เชื่อมโยงนะคะ แล้วก็ GAT ตอนที่2เนี่ยคือเป็น GAT Eng GAT ภาษาอังกฤษ คะแนนเต็ม
อืม
มันอย่างละ150รวมกันคือเต็มจริงๆอ่ะคือ300 GAT ทั่วไปตอนที่1อันนี้ได้150ค่ะ
เราได้150เหมือนกัน
ก็อันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่
เออมันค่อนข้างคล้ายๆข้อสอบเก่าอันนี้ก็เน้นทำแบบว่า หนังตามหนังสือที่แบบสอนแกะทำแกะอันนี้มัน
ใช่ใช่ มันจะมีเล่มหนึ่งอ่ะ มันจะมีเล่มหนึ่ง
อ่าใช่นั่นแหละ
จะพยายามหาให้ ก็แต่อันเนี้ยคือเอาจริงคือรู้สึกว่าการที่เราทำได้150อ่ะมันเป็นความโชคดีเว้ยสำหรับเขานะเขารู้สึกว่า แบบบางคนอ่ะ มันจะมีบางคนที่แบบเขาไม่ได้150ทั้งที่เขาอาจจะฝึกเยอะนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยเป็นเพราะแบบเหมือนตอนเราไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ บางเรื่องมันอาจจะมองได้คิดได้หลายทางจริงๆอ่ะมันเป็นแบบเรื่องของภาษา
ใช่
โชคดีที่
ภาษาแบบกำกวมบางคนก็แบบมันแค่นิดเดียวมันก็แบบ
ใช่
เปลี่ยนคำตอบแล้ว
ก็ได้150คือตอนออกมาจากห้องสอบอะรีบเปิดทวิตอะ
เช็ค เออใช่
แบบได้คำตอบอะไรอะ
การเช็คคำตอบคือเปิดทวิตเตอร์
ใช่เช็คคำตอบคือเปิดทวิตเตอร์ ตอนที่2นะคะไม่ถนัดอังกฤษอีกแล้วแต่ก็พอใจ 107.5
เราได้110แต่รู้สึกว่า GAT รอบนี้มัน เทียบจากปีเก่าๆนี้มันรู้สึกง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ อันนี้แค่ GAT นะGAT
อือฮึ
รวมเราก็เลยได้ 257.5 ค่ะ
แล้วได้260
โอเคต่อไป PAT 1อันนี้แหละ
แผ่นหนึ่งคือความถนัดทางวิชาคณิตศาสตร์
คะแนนเต็ม300นะคะอันนี้ได้186คะแนน
อ้าวเท่ากันเลยค่ะ186
อันนี้ <laughs> จริงเหรอ
คือจริง186
โอเค ส่วนตัวนะ ออมเคยทำข้อสอบเก่าไหม ของแพท1
เคยรู้สึกมันยากแบบ
ข้อสอบเก่าอ่ะยาก
อืม ใช่
ยากมาก <laughs> ส่วนตัวคิดว่าคะแนน แบบปีที่แล้วของข้อสอบเก่าอ่ะมันยาก ยากอ่ะยากแต่ปีเนี้ยรู้สึกว่ามันออกแนวประยุกต์เพิ่มขึ้นใช้ภาษาคนมากขึ้น
อืม ใช่ อ่ะ ส่วนแผ่นสองคือความถนัดวิทยาศาสตร์เราเต็ม300เราได้155
เราได้175ค่ะ เออคืออันเนี้ยคือรู้สึกว่าตอนทำก็แบบไปได้เรื่อยๆถูๆไถๆแล้วก็ทำแบบไม่กดดันอะเพราะว่าคิดว่าไม่ได้ใช้ GAT PAT เลยก็เลยแบบเออทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
ที่จริงไอ้คณะที่เราอยากยื่นอย่างเงี้ยมันก็มี GAT PAT บ้างแต่ว่าเราไปดูจำนวนรับแล้วมันน้อยมากเราเลยรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้รอบนี้แน่เลยเราก็เลยไม่ติวไม่อ่านอะไรเกี่ยวกับ GAT PAT เลย
อืม
แต่ว่าพอได้ไปเห็นข้อสอบจริงแล้วรู้สึกแบบอ้าวมันเป็นแนวที่เราแบบอ้าวทำไมมันเปลี่ยนแนวเราทำได้เราก็เลยแบบตั้งใจทำไปแล้วมันก็แบบได้คะแนนแบบนี้ออกมาก็รู้สึกว่ามันเยอะนะสำหรับเราก็เลยแบบว่ามันก็มีลุ้นรอบสองไอ้ลุ้นรอบ
อืม เออ จริง
admission สองอ่ะเราก็เลยได้ยื่นไปด้วย
อืม
ก็คือแบบว่าอย่าเพิ่งทิ้งแบบทิ้งไปเลยก็คือแบบมันอาจจะทำได้ก็ได้อย่างเงี้ย
อืมจริง แต่สนามนี้ส่วนตัวคือรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบ ใช้ความรู้ที่เราอ่านจากสนามอื่นมาใช้อ่ะเออส่วนตัวนะ
ใช่เพราะว่าไม่ ได้ติวแยกอะไรเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
ก็รู้สึกว่าเสียดายแทนคนที่ไปติวมาเพราะว่ามันออกเปลี่ยนแนวอ่ะ ใช่
อืม
อันนี้คือไม่ได้อ่านไปแต่ว่าก็พอทำได้เพราะว่า
เออ
เคย ชอบทำอะไรแบบแนวนี้
อืม
ถนัด
คือเรารู้สึกว่ามันดีกว่าปีก่อนๆนะ
ใช่
ข้อสอบอะมัน เหมือนให้โอกาสคนอื่น <laughs> แบบ ที่แบบอาจจะไม่ถนัดทฤษฎีอะเขารู้สึกว่าปีเก่าๆมันทฤษฎีกว่าเนี้ยเออ
ใช่อันนี้มันแนวแบบโจทย์ปัญหาแนวประยุกต์มันก็เลยแบบ
อืมเหมือน มันเหมือนข้อสอบในหนังสือ
อืม
สื่อเออ
จริงไอข้อสอบทุกสนามของปีนี้รู้สึกมันออกตามหนังสือกระทรวง
ดีขึ้นอืมเรารู้สึกว่าดีนะ
เยอะ ใช่ เออมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบรู้สึกว่า มันสำคัญมากคือการอ่านบูปินของปีเนี้ยมันรู้สึกว่ามันทำดีมากเลยคือแบบอ่านในนั้นก็รู้ว่าแนวข้อสอบมันจะออกอะไรแล้วก็อ่านตรงนั้นอะมันแบบ ไม่ออกเกินเลยอะรู้สึกว่ามันดี
อืม
อย่างโอเน็ตอย่างเงี้ยก็แบบ รู้สึกออกตามนั้นเป๊ะๆคือใครอ่านบูปินมารู้สึกว่าได้เปรียบอะ
ใช่ใช่บูปินคือสิ่งที่สำคัญนะทุกคนคือรู้สึกว่าการที่เราจะสอบสนามอะไรอะเราควรรู้ว่าสนามเนี้ยวิชาไหนเป็นวิชาที่สำคัญวิชาไหนออกอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันควรจะรู้นะทุกคน มีอะไรอีกอะสนามนี้ก็สั้นๆเท่านี้แหละค่ะทุกคน ก็สู้ๆค่ะ ไป